มาดูรถหล่อกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนเสี่ยอันนะครับโอ้อีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ โอ้ รถแต่ละคันหล่อๆทั้งนั้นเลย คันนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ สวยจัดครับ สีนี่เงาวับเลย แก้ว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  โรบอคอปนี่ สุดจัดเลยเนี่ยหล่อครับหล่อ กระบอกก็ ทำเป็นสีคล้ายๆไทเทนะ โอ้ แก้วครับแก้ว อู้บังฝุ่นนี่เยอะนะ คันนั้นก็กำลังต่อ หมวกน่าจะมาจากญี่ปุ่นเลยนะ แฝดรถตะเลิฟหรือเปล่าคันนั้นน่ะ โอ้ สวยครับสวย รถแต่ละคันนะครับ ในอู่นี้ก็มีอยู่5-6 คันนะครับ ตอนนี้ โอ้ เมกาคันนี้สวยจัดนะ สีแดง สีแดงนี้สี แบบสวยเลยนะ สวยมากครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยเนี่ยคันนี้ เครื่อง 7E ครับคันนี้ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก ได้รถจากอู่นี้ ตะเข็บดู ตะเข็บโชว์ตะเข็บเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คันนี้ก็กำลัง จะขึ้นดัมครับคันนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็กำลังขัดทำสีมั้ง ห้องทำสีนะครับ อ๋อ ห้องทำสีจริง โอ้โห แจ๋ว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  โอ้โห สงสัยน่าจะติดเทอร์โบกันทุกคันละมั่งเนี่ย นี่ครับ ที่ว่าเป็นกระแสนะครับ โบคู่ครับ จากช่างโมด อู้เดี๋ยว โอเค เอ้ย
เอ้า อ๋อตอน
นี่ครับ โบคู่
นั้น คุณทำสีหัวมันเสร็จ แล้วหัวมันเป็นสีดำนะ
นี่ครับ
ไม่มันมีสองคันที่เป็นหัวสีดำ
เป็นเทอร์โบจาก
ไม่
ของจากค่ายช่างโมดนะ
8E บอก นะก็มันเร็วยังไง
8E เกาะโบคู่ เป็นโบ TF08 โอ้โห
เฮ้ย
สุดจัดประหลัดบอกเลย แจ๋ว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 
เฮ้ยคนจะเทียบแบบนี้ไหม
เดี๋ยวลองฟังเครื่องครับ สุดจัด โอ้ รอบมาเร็วแท้ ว้า โอ้โห โหดครับโหด
รถมันพุ่งเท่าไหร่
บุตรสองตัวบ่ โอ้
นี่ต้นนิดเดียวนั่นตัดเลยก็มันมาไงเนาะ เจอตัวอยู่ที่นี้ไปอยู่ที่
โอ้ สุดจัดประหลัดบอก
มันตีหอนไม่ได้เดี๋ยวเครื่องมันอั้นระเบิด
อ๋อ
มันกำลังจะ ตี
ตัวนี้ก็ยิงออกจากเขาควายนะครับ จากเครื่องแล้วมาผ่านส่งมาหาตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วค่อยออก คันเร่งนี้แตะมาปุ๊บเลย ดูครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนรถเดิมๆ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไปทำไมเพราะเครื่องทั้งหมดแหละเพราะกำลังมันเหลือเลยก็เหยียบปุ๊บ มัน หงายท้องเลยวืดวืดวืดมาเลย
เดี๋ยวตัว นั้นมาใส่
ติดเบาะเลยไหม
737นะมาใส่
ติดเบาะเลยนะ โอ้โห
737มาลง
ค่อยๆนะครับ โอ้รอบมาดีมาก
ได้เลยกัน
สเต็ปนี้สั่งได้
ครับครับ เป็นว่าเอา โอ้
โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวยครับสวยคันนี้ แจ๋วเลย 8E โบคู่ TF08
นี่ของพี่เลิฟอยู่ตรงไหนบอก
ไม่
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
ตอนที่แล้วแกผสมเพี้ยน แค่สีเซแล้วแกอยากได้เข้มอยู่
โอ้
แล้วใส่สีบลอนเยอะไง
สวยงามสวยงาม
แล้วทีนี้มันผสมพอกระบะรถกระบะโหมันไม่เหมือนกัน
ไอ้ที่ผมที่เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรเป็นพวกของ
โอ้เวกเกตนี่ก็2ตัวนะครับเวกเกตนี่2ตัวนี้ตัวหนึ่งฝั่งนู้นตัวหนึ่งครับ โอ้โห กันทุกจุดจริงๆครับกันทุกจุด
ไม่
โอ้ ได้เห็นกับตาแล้วสวยจัดเลยคันนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่ เสี่ยอั๋นละกันนะครับหรือไม่ก็ช่างโมดนะครับ ติดตั้งเทอร์โบ โบคู่นะครับ ถือว่า match ลงตัวนะครับรอบมาเร็วมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ พามาเยี่ยมชม อู่อีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ
ตัวนั้นไปให้ลองขับดู ตัวนั้นไปให้ลอง
สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยวผมจะไปลองขับนะครับรอดูคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม